ตระกูลของเรา มีสัมพันธภาพที่ดีกับคฤหาสน์ผู้พิทักษ์ทิศเหนือ มาหลายชั่วอายุคน ท่านลุงกำลังมีปัญหา ข้าจะอยู่เฉยได้อย่างไร
ด้วยตัวตนขององค์เหนือหัว หากท่านตามพวกเราไปยังเมืองหลวง มันจะกลายเป็นภาระแทนที่จะช่วยเรา มันจะสร้างปัญหาให้เรามากยิ่งกว่าเดิม ท่านลุงประมุข ข้ารบกวนให้ท่าน หาคนไปส่งองค์หญิงหงยี่กลับไปยังอาณาจักรซี่หวูด้วยนะ
แน่นอน ไม่ต้องเป็นห่วง เรื่องนี้ข้าจัดการให้เอง
ไม่จำเป็นต้องให้คนไปส่งเราถึงอาณาจักรซี่หวูหรอก คนของเราประจำการอยู่ที่เมืองซวนหลิง แค่คุ้มกันข้าไปที่นั่นก็พอ พวกเจ้าสองคน ไปที่เมืองหลวงกันก่อนได้เลย ข้าจะพาผู้เยี่ยมยุทธตามไปทีหลัง ไว้ช่วยเหลือ เผื่อกรณีเกิดเรื่องไม่คาดคิดขึ้น
ข้าต้องขอขอบคุณองค์เหนือหัวด้วย
หยุนหนิง เจ้าไม่ต้องคิดมากนะ พ่อของเจ้าต้องไม่เป็นไร
อืม
เอาล่ะ ออกเดินทางกันเถอะ ยอดเขายุนไห่ สาขาย่อย ศาลาทะเลศักดิ์สิทธิ์
ท่านผู้นำ เราได้รับข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของหลิงควานที่ท่านสั่งให้เราไปตรวจสอบ มีข่าวอะไร รายงานมาเร็ว หลังจากค้นหาอยู่หลายปี ในที่สุดข้าก็เจอเบาะแส เรื่องมันเป็นอย่างนั้น ท่านผู้นำ จักรพรรดิ มันเป็นเพราะเจ้า
ยังมีอีกเรื่องที่ต้องรายงานท่านผู้นำ ได้ข่าวว่ามีไฟลุกไหม้ที่คฤหาสน์ผู้พิทักษ์ทิศเหนือ และเจ้าเมืองเหนือเซี่ยหลี่ถูกจับกุมตัวไปโดยคนของจักรพรรดิ น้องร่วมสาบานของท่าน เย่ซิงเหอ ออกเดินทางจากตระกูลขนนกสีฟ้า สันนิษฐานได้ว่า เขาตั้งใจที่จะมุ่งหน้าไปยังเมืองหลวง เพื่อช่วยเหลือเซี่ยหลี่
ฟังคำสั่ง รวบรวมทุกคนที่อยู่ในศาลาทะเลศักดิ์สิทธิ์ ผู้ที่มีระดับแปดดินแดนสวรรค์หรือสูงกว่า แบ่งออกมาเป็นยี่สิบหมู่ แล้วเข้าไปยังเมืองหลวงจักรวรรดิ แยกกันไปให้ถึงภายในสามวัน ขอรับ ข้ามีเวลาเหลือไม่มากแล้ว อายุขัยของข้ากำลังจะสิ้นสุดลง ข้าต้องใช้ช่วงเวลานี้ล้างแค้นให้กับการตายของพ่อข้า ถ้าข้าไม่สังหารจักรพรรดิตอนนี้ ข้าก็ไม่มีโอกาสอีกต่อไปแล้ว
เมืองหลวงจักรวรรดิ
ซิงเหอ หลังจากที่สอบถามทั่วทั้งเมืองหลวงมาหลายวันแล้ว เรายังไม่พบใครเลย ที่รู้ว่าพ่อข้าอยู่ที่ไหน มันไม่ใช่เรื่องง่ายเลย ที่จะแทรกซึมเข้าไปในเมืองชั้นใน เราควรทำอย่างไรดี
อย่ากระวนกระวายให้มากเลย ข้าเพิ่งติดต่อหูหยานจั่วไป ข้าคิดว่าหูหยานจัว คือคนที่ไว้ใจได้ เขาจะพาพวกเราเข้าไปในเมืองชั้นใน ไม่ว่าอะไรก็ตาม ข้าเคยช่วยชีวิตหูหยานจัวไว้ หวังว่าเขาจะเป็นคนที่พึ่งพาได้ ไม่นานมานี้ ฝ่ายต่างๆมารวมตัวกันในเมืองหลวงจักรวรรดิ ในไม่ช้า การประลองยุทธหอคอยเทพจะเริ่มขึ้น ข้ารู้สึกว่าต้องมีเรื่องใหญ่กำลังจะเกิดขึ้น อาจารย์ ท่านมาแล้ว อาจารย์
ไม่จำเป็นต้องมากพิธี ซิงเหอ ข้าได้รับหนังสือเชิญจากสถาบันจักรวรรดิ อนุญาตให้ข้าพาลูกศิษย์ไปกับข้า เพื่อเตรียมตัวสำหรับการประลองยุทธหอคอยเทพ เจ้ามีแผนที่จะไปกับข้าไหม
จากสถาบันจักรวรรดิหรอ นั่นมันอยู่ในเมืองชั้นในนี่ อนุญาตให้พวกเราเข้าไปได้งั้นหรอ
แน่นอน รองอาจารย์ใหญ่ ของสถาบันดวงดาราสวรรค์ซะอย่าง ข้าได้รับอนุญาตให้เสนอชื่อได้สิบคน
งั้น เราก็ไม่ต้องหาทางลักลอบเข้าเมืองชั้นในอีกต่อไปแล้ว
ใช่ ขอบคุณอาจารย์
ไม่จำเป็นต้องสุภาพ เราจะไปสถาบันจักรวรรดิก่อน พรุ่งนี้เช้าค่อยเดินทาง คืนนี้เจ้าสองคนพักผ่อนกันก่อนเถอะ
ขอรับ เยี่ยมเลยนะ หยุนหนิง ตอนนี้เรา
ขอบคุณเย่ซิงเหอ ถ้าไม่ได้เจ้า ข้าก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรต่อแล้ว
อย่าห่วงไปเลย ข้าต้องช่วยเหลือพ่อเจ้าได้อย่างแน่นอน
อืม
ใครกันน่ะ ซุยหยุน เจ้านั่นเอง นั่นเยี่ยมเลย ซุยหยุน ข้า
ข้ารู้ ไม่ต้องอธิบายหรอก ข้ามาที่นี่ เพื่อมาเตือนเจ้าสักเล็กน้อย เจ้ากำลังถูกจับตามอง โดยคนจากตระกูลจักรวรรดิ พวกเขาดูเหมือนจะยังไม่ได้ทำอะไรกับเจ้า แต่เจ้าต้องตื่นตัวไว้นะ ข้ามาที่นี่เพื่อดูว่าเจ้าสองคนยังสบายดีไหม ข้าได้เห็นแล้วล่ะ ว่าเจ้าทั้งสองคนปลอดภัยดี ซุยหยุน เจ้าเป็นเพื่อนสนิทข้า ข้า ไม่ต้องคิดมากหรอก ข้าเข้าใจ ไม่มีอะไรแล้ว ข้าต้องขอบคุณเจ้าทั้งสองคน หลังจากที่ข้าได้เข้าพระราชวังอยู่หลาน ข้าก็ได้ค้นพบตัวเอง กลับกลายเป็นว่า ความใฝ่ฝันของข้า คือการเป็นผู้เยี่ยมยุทธเช่นเดียวกับเทพธิดาแห่งการต่อสู้เทียนหยิน ผู้ซึ่ง ไม่ถูกผูกมัดไว้โดยประเพณีทางโลก หรือความสัมพันธ์ทางอารมณ์ ข้ารู้สึกว่าชีวิตแบบนี้วิเศษมาก เหตุผลอื่นที่ข้ามาที่นี่ในวันนี้ ก็เพื่ออำลาพวกเจ้าสองคน ข้าจะกลับไปยังพระราชวังอยู่หลาน และเก็บตัวบ่มเพาะพลัง
ซุยหยุน แล้วเราจะตามหาเจ้าได้อย่างไร
เจ้าไม่จำเป็นต้องตามหาข้า เมื่อเวลานั้นมาถึง ข้าจะเป็นฝ่ายที่ตามหาเจ้าเอง
ขอตรวจเอกสารหน่อย
เราได้รับเชิญจากสถาบันจักรวรรดิ นี่คือหนังสือรับเชิญ
โอเค เข้าไปได้ เมืองชั้นในแตกต่างจากเมืองชั้นนอกอย่างเห็นได้ชัด ที่นี่มีคนน้อยกว่า และรถม้าก็ดูไฮโซกว่า น่าประทับใจ
แปดตระกูลชนชั้นสูงระดับต้นๆ และตระกูลดาบศักดิ์สิทธิ์ ที่อาศัยอื่นๆอีกมากมายของลูกหลานขุนนางและเจ้าศักดินาก็ตั้งอยู่ในเมืองชั้นใน
อืม
สิ้นเปลืองขนาดไหนกันนะ นั่นต้องเป็นพระราชวังจักรวรรดิ ตระกูลจักรวรรดิร่ำรวยจริงๆที่อาศัยอยู่ในสถานที่ใหญ่โตเช่นนี้ นั่นไม่ใช่พระราชวังจักรวรรดิหรอก แต่นั่นคือสถาบันจักรวรรดิ มันดูเล็กมากเมื่อเทียบกับพระราชวังจักรวรรดิ
ท่านอยู่นี่เอง รองอาจารย์ใหญ่ซู เชิญทางนี้ ข้าหลิงฉง จะนำทางท่านไป
ขอบคุณมากอาจารย์หลิงฉง ไม่คิดมาก่อนเลย ว่าท่านจะเป็นคนดูแลเรา รู้สึกเป็นเกียรติมาก นี่คือศิษย์ของข้าซิงหยุนและหยูหยาน เร็วเข้า พวกเจ้าทั้งสองรีบเคารพอาจารย์หลิงฉงเร็ว อาจารย์หลิงฉงเขาเป็นศิษย์ของตระกูลดาบศักดิ์สิทธิ์เขามาจากตระกูลที่มีชื่อเสียง
เขามาจากตระกูลดาบศักดิ์สิทธิ์งั้นเหรอ คารวะอาจารย์หลิงฉง
สองสามคนนี้เขาเป็นคนรับใช้ อาจารย์หลิงฉงไม่ต้องเป็นกังวล
พวกเขาเป็นคนรับใช้หรอกหรือ ก็ดีทุกคน เข้ามาด้านในก่อน นักเรียนระดับหัวกะทิจากสถาบันต่างๆ ทั่วทั้งอาณาจักรเจ้ามายังเมืองหลวงจักรวรรดิ เพื่อเตรียมตัวสำหรับการประลองยุทธหอคอยแห่งเทพ มีอาจารย์และนักเรียนมากมายจากทั่วทุกที่อาศัยอยู่ในโรงเรือนแห่งนี้ เจ้าอาจต้องการรับคำชี้แนะจากพวกเขา จำนวนของผู้เข้าร่วมการประลองยุทธหอคอยแห่งเทพ มีมากขึ้นกว่าเดิมเป็น สองสาม เท่า จากการประลองยุทธรอบก่อน มีคนหลายพวกจากสถาบันดาราสวรรค์ ที่มาถึงที่นี่ก่อนแล้ว เจ้าต้องปฏิบัติตามกฎของสถาบันจักรวรรดิ ทางตอนเหนือของโรงเรียนเป็นลานกิจกรรม สำหรับนักเรียนของสถาบันจักรวรรดิ เจ้าควรเลี่ยงที่จะไปที่นั่นถ้าไม่อยากมีปัญหา เอาละ เพิ่งเดินทางกันมา น่าจะเหนื่อย ไปพักกันก่อนเลย ข้าต้องขอตัวก่อน
ซิงเหอ เจ้ามีความเห็นเรื่องการประลองยุทธหอคอยแห่งเทพอย่างไร หืม
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ